ผมว่าความยากหรือความเจ็บปวดจริงๆ คือเปลี่ยนตัวเองให้ทัน เปลี่ยนทั้งความเชื่อตัวเองเก่าๆ ที่มันเคยสำเร็จมาก่อน เปลี่ยนทั้งความคิด เปลี่ยนสไตล์การทำงาน เปลี่ยนสไตล์การสื่อสาร เปลี่ยนสไตล์การตัดสินใจ เปลี่ยนทุกอย่างทุกปีให้ทัน ก็เน้น quantity เลยครับ คือทำงานทุกวัน เจ็ด วันต่อสัปดาห์ เน้นนอนให้น้อยที่สุด ทำงานให้หนักที่สุดนะครับ เน้นจำนวนนะครับ ตอนนี้ผมมีทีมเลขา เจ็ด คน เพื่อที่จะช่วยซื้อเวลากลับมา จะมีเลขา หนึ่ง คนนะครับที่ทำทุกอย่างที่ไม่ใช่งาน แล้วก็ที่สำคัญคืออาบน้ำเย็นด้วย ทุกคนผู้บริหารที่ผมไปคุย ผมไปศึกษา top performer ทุกคนมีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน คือตื่นตื่นเร็ว แล้วก็ทำสมาธิหมดทุกคน แล้วก็อาบน้ำเย็นหมดทุกคน ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเลย รู้ไหมครับว่าผู้บริหารที่แตกต่างกันก็คือเวลามันเกิดเหตุการณ์อะไรมันมาฮิตเราเนี่ยเป็นเป็นช็อคที่มันฮิตกันเนี่ย reaction จะแตกต่างกันในแต่ละคน reaction มันจะอัตโนมัติเลย เป็น subconscious ที่ react ไป ใช่ไหมครับ ก็จะไปเป็นการมีเป็น toxic อะไรออกไปใช่ไหมครับ การตัดสินใจผิดพลาดใจร้อนนะครับตัดสินใจด้วยไม่ได้มีสติที่ดี มันพวกนี้มันคือการเสียหายของบริษัททั้งหมดเลย เพราะว่าจริงๆ ตอนที่บริษัทเราใหญ่แล้วเนี่ยเราต้องตัดสินใจให้น้อยลง เพราะการตัดสินใจยิ่งเยอะเนี่ยยิ่งผิดพลาด
รายการ Billionaire วันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกับคุณท็อปจิรายุส ทรัพย์ศรีโสภาค่ะ Founder และ Group ซี อี โอ ของ Bitkub Capital Group Holdings จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบิว
ค่ะ คุณท็อปคะ อยากจะพูดว่าหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นชินกับคุณท็อปในโหมดที่แบบว่าซีเรียสแล้วก็จริงจังเนาะ แต่ว่ารายการ Billionaire ของเราวันนี้เนี่ยอยากจะมาพูดคุยถึงไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิต แล้วก็ในการทำงานของคุณท็อป เราจะเห็นมาโดยตลอดว่าคุณท็อปเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบว่าซีเรียสแล้วก็จริงจังในการทำงานมาก เราอยากจะถามว่าคุณท็อปเนี่ยมีวิธีการ balance ชีวิตการทำงาน แล้วก็การใช้ชีวิตส่วนตัวยังไงบ้างคะคุณท็อป
ก็จริงๆ มันอยู่ที่ยุคสมัยของบริษัท ถ้าให้แชร์ตามตรงช่วงแรกๆ ตอนก่อตั้งบริษัทเลยครับ ก็เน้น quantity เลยครับ คือทำงานทุกวัน เจ็ด วันต่อสัปดาห์ เน้นนอนให้น้อยที่สุด ทำงานให้หนักที่สุดนะครับ เน้นจำนวนนะครับ เพราะว่ามันต้องทำทุกอย่างให้บริษัทมันกำไรให้ได้ ให้มันรอดให้ได้ ก็จริงจังกับงานมากๆ แทบจะ sacrifice หรือยอมเสียสละทุกทุกเรื่อง เพื่อให้ Bitkub เนี่ยมันประสบความสำเร็จให้ได้ในยุคแรก ทีนี้พอบริษัทเราใหญ่ขึ้นเนี่ยผ่านยุคที่เราเรียกว่า war time มาเนี่ยก็เป็นช่วงที่ blitz scale ที่โตอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
Bitkub ก็โตมาเป็นพันเปอร์เซ็นต์ทุกปีครับใน สาม ปีแรกในการก่อตั้งใช่ไหมครับปีที่ สี่ โต สองพันเปอร์เซ็นต์ก็ทำงาน เจ็ด วันก็ชีวิตคืองานเลยนะครับแล้วก็เน้น quantity พอบริษัทมันเริ่มนิ่ง เริ่มมั่นคงแล้วใช่ไหมครับ เราก็อยู่ในช่วงยุคสมัยที่เราเรียกว่า peace time เนี่ยวิธีการทำงานของเราหรือแม้แต่กระทั่งวิธีการคิดก็จะเปลี่ยนไป ทุกช่วงสมัยขอเน้นก่อนคือ serious กับงานตลอดเวลา ไม่เคยมียุคไหนที่ไม่ serious หรือไม่จริงจัง งานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราในทุกยุคทุกสมัย แต่ขบวนการมันจะเปลี่ยนวิธีคิดมันจะเปลี่ยนในยุคที่บริษัทมันใหญ่แล้ว เรา corporatize เป็นบริษัทที่เป็นกลุ่มใหญ่ที่ต้องเน้นความมั่นคงเป็นหลักเนี่ยก็จะเน้นฝั่งของ quality มากกว่า quantity ละไม่ใช่เน้นแบบต้องเน้นจำนวนงานให้มากที่สุด นอนให้น้อยที่สุด เพราะเราก็ผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมา เพราะว่าบางทีเราเน้นทำงานจำนวนเยอะนานเนี่ยมันก็ตัดสินใจผิดพลาดได้เยอะ จากการพักผ่อนได้น้อย ตัดสินใจบ่อยเกินไป ถี่เกินไป มันก็เกิดความล้าของการตัดสินใจ คนหนึ่งที่ผมมองเป็นตัวอย่างก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเป็นไอดอลผมเลยนะครับนักฟุตบอลคนนี้ ซึ่งผมก็เพิ่งไปเรียนรู้กับเขาเนี่ยจริงๆ การที่เขาเป็นนักเตะที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เขาทำบนสนามอย่างเดียว คือบนสนามซ้อมหนักแล้วก็สำคัญ เน้นแบบซ้อมให้หนักซ้อมให้เยอะกว่าคนอื่นมันก็สำคัญ เมื่อไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันวัดกันแค่ในสนามอย่างเดียวไม่ได้แล้ว เพราะทุกคนก็ทำงานหนักเหมือนกัน เน้นเวลาเน้นจำนวนเหมือนกัน มันถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันต้องเน้นสิ่งที่อยู่นอกสนาม สิ่งที่อยู่นอกสนามจะสำคัญกว่าสิ่งที่อยู่ในสนามแล้ว ผมก็ติดตามโรนัลโดเนี่ยเขาใส่แม้แต่กระทั่ง Whoop เพื่อวัดเวลานอนของเขา คุณภาพการนอนของเขานะครับ เป็น smart device สำหรับใส่ตลอดเวลา เขามีทีมอยู่ข้างหลังของเขานะครับ มีเชฟที่คอยตามเขาไปทุกที่ เพื่อที่จะเตรียมพวก coconut oil ให้เขากินใช่ไหมครับ มีคนอยู่เบื้องหลังของเขาเยอะมาก เพื่อให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จ หรือให้เขาเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ได้ เขาต้องมีทีมที่ยิ่งใหญ่กว่าอยู่ข้างหลังของเขา มี back แข็งแกร่งใช่ครับ แล้วเขาทำเรื่องเล็กน้อยๆที่นักฟุตบอลไม่ทำกันแม้แต่กระทั่งทาเล็บเท้าสีดำให้เล็บเขาเนี่ยมันหนากว่าเล็บของคนทั่วไป เล็กๆน้อยๆ impact แค่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็ทำเขาทำหมดทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเป็น top performer ใน field ของตัวเองได้ message ที่ผมพยายามจะสื่อก็คือพอในยุคแรกช่วงก่อตั้งจนถึงช่วงที่บริษัทมันจะมั่นคงนะครับ เป็นช่วงที่ทุกคนก็ต้องเน้นเวลากันหมดแหละ output ให้มากที่สุด เน้นจำนวนให้มากที่สุด ทำงาน เจ็ด วันต่อสัปดาห์ hustle เพื่อให้บริษัทมันยั่งยืน hustle ให้บริษัทมันอยู่รอดให้ได้ แต่พอมันถึงจุดหนึ่งเนี่ย การที่จะไปอีก step หนึ่งได้เนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในสนามแล้ว มันเป็นสิ่งที่อยู่นอกสนามมากกว่า ตอนนี้ผมก็เลยเปลี่ยนไลฟ์สไตล์หรือเปลี่ยน transition ตัวเองให้เป็นผู้บริหารที่ที่ดีขึ้น โดยมีทีมอยู่เบื้องหลังนะครับ ตอนนี้ผมมีทีมเลขา เจ็ด คน
โอ้เจ็ดคน
นะครับ เพื่อที่จะช่วยซื้อเวลากลับมาให้กับเราได้นะครับ เวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็ขาดแคลนสำหรับบริษัทที่โตเร็วใช่ไหมครับ
แล้วเลขาแต่ละคนนี่แบบว่าทำตำแหน่งหน้าที่อะไรบ้างคะคุณท็อป
ก็จะมีเลขาหนึ่งคนนะครับที่ทำทุกอย่างที่ไม่ใช่งาน
หึไม่ใช่งานเลย
ไม่ใช่งานแต่เป็นสิ่งที่เสียเวลาของมนุษย์ทุกคน ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อเสื้อสูทเสื้อผ้า นะครับเมื่อก่อนผมก็โตมาจากการที่ไม่มีอะครับใช่ไหมครับก็โตจากการใส่เสื้อผ้าแบบประตูน้ำที่กางเกง ห้าร้อย บาทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอไปเวทีโลกมันก็ดูไม่ดี เราก็ไม่รู้เลยว่าสูทที่เป็น Canali Super หนึ่งร้อยห้าสิบ Super สองร้อย Material อะไรต่างๆ มันแตกต่างกันยังไง แล้วเราไม่มีเวลามาศึกษาครับ เราก็ต้องให้เลขาคนนี้เนี่ยที่คอยซื้อเวลากลับมาให้กับเราเนี่ยไปซื้อเสื้อสูทที่มันเหมาะสมกับ stage ของบริษัทว่าพอถึง stage นี้ผู้บริหารต้องใส่สูทยี่ห้อไหนประเภทไหน cutting แบบไหน เพื่อให้เหมาะกาลเทศะใช่ไหมครับ หรือเรื่องของแม้แต่กระทั่งที่อยู่อะทุกวันนี้ผมอยู่โรงแรมนะเพราะว่ามันซื้อเวลากลับมาให้กับเราได้เยอะมากนะครับโรงแรมเนี่ยทำทำความสะอาดห้องให้ทุกวัน ซักเสื้อผ้าให้ทุกวัน เวลาผมกลับมาตอนตีสามเนี่ยสมมติเวลาไม่ได้ทานอาหารใช่ไหมครับ ก็สั่งอาหารตอนตีสามก็มี room service มาส่งได้ แล้วเวลาเกิดปัญหาอะไรที่เป็นยิบย่อยแอดมินเนี่ยเลขาคนนี้ก็จะดีลโดยตรงกับทางโรงแรมโดยที่ไม่ต้องให้เรามานั่งปวดหัวเรื่องอะไรที่มันไม่ใช่งาน มันซื้อเวลากลับมาให้กับเราได้เยอะมากใช่ไหมครับเรื่องที่มนุษย์ทั่วไปต้องเจอที่มันเสียเวลาเยอะๆ แล้วแม้แต่กระทั่งวันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นเลขาที่คอยนัดกับทางโรงพยาบาล ให้ล่วงหน้า เพราะจริงๆเนี่ยการที่เราจะ perform เป็นผู้บริหารที่เก่งได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่สมองอย่างเดียว ร่างกายเราพร้อมไหม สติเราพร้อมไหมมันมี สาม ส่วนนะครับ มีร่างกาย มีสมอง มีสติ สิ่งพวกนี้มันอยู่นอกสนามที่เราต้องเตรียมเพื่อให้เรา perform ในสนาม ก็จะมีเลขาหนึ่งคนที่นัดกับทางโรงพยาบาล เพื่อที่จะเตรียมร่างกายกับเตรียมสติ แล้วก็เตรียมสมองของเราให้พร้อมในการทำงานจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับทำ chelation นะครับเพื่อที่จะเอาพวก heavy metal เนี่ยออกจากร่างกายของเรา เพราะผมก็เป็นคนที่ทานอาหารข้างนอกตลอด เพราะว่า หรือสั่งอาหารเข้ามาตลอด เพราะไม่ทำอาหาร ผมมองว่าการทำอาหารเป็นการที่เสียเวลา หรือทำไม่เป็นด้วยครับ พ่อแม่ผมก็ทำไม่เป็นก็กินอาหารข้างนอกมาตลอดชีวิต มันก็จะสะสมพวกโลหะหนัก เราก็ต้องทำ chelation เพื่อที่จะ detox โลหะหนักเนี่ยออกจากร่างกาย หรือไม่ก็ทำพวก เอ็น เค cell เพื่อที่จะเพิ่ม white blood cell นะครับเพื่อที่จะต่อต้านให้เราไม่ป่วยง่าย ให้ต่อต้านสารเป็นมะเร็งอะไรต่างๆ ในร่างกาย หรือไม่ก็ทำพวก detox ของตับนะครับ liver detox ผมเชื่อว่าผู้บริหารทุกคนก็ต้องมีออกไปสังสรรค์เพื่อไปสร้าง connection ไปกินแอลกอฮอล์กินพาราเซตามอลอะไรพวกนี้ครับมันต้อง detox ออกไปจากร่างกาย หรือไม่จะเป็นการเรื่องของฝั่งของ body ก็คือเรื่องของการฝังเข็ม การครอบแก้ว ก็จะทำให้เราหลับลึกหลับดีขึ้น ปรับสมดุลในร่างกาย แม้แต่คุยกับคุณหมอจิตแพทย์ จริงๆผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตอะไร แต่อันนี้เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด คิดว่าคนปกติเนี่ยไปหาหมอจิตแพทย์ไม่ได้ คิดว่าต้องเป็นคนป่วยเท่านั้น จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ คุณหมอจิตแพทย์ก็จะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น รู้จักข้อเสียของตัวเอง รู้จักที่จะ handle สถานการณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้นพอเรารู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น พูดง่ายๆคือดึงศักยภาพของเราเนี่ย mentally เนี่ยได้มากขึ้น นะครับ แล้วผมก็ศึกษาศาสตร์พวกไม่ว่าจะเป็นใส่ Oura Ring ที่จะมีเป็น hardware device หรือ Whoop นะครับเพื่อที่จะวัดผลการนอนว่านอนเนี่ยจริงๆ มันก็ ไม่ได้วัดแค่จำนวนเวลาแต่คุณภาพของการนอนหลับสนิทใช่ไหมครับ พวกนี้มันจะลิงก์ต่อการตัดสินใจหมดเลยนะครับ ถ้านอนไม่พอคุณภาพไม่ดี เครียดสะสมก่อนนอนทุกคืนอะไรพวกนี้ครับ มันจะสะสมกลับไปเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่เสียหายของบริษัทในที่สุด สิ่งพวกนี้มันอยู่นอกสนามทั้งหมดเลย นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งทุกวันที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยครับ เก้าสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของทุกวันเนี่ยมันคือ subconscious mind ไม่ใช่ conscious mind เรามีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละที่มันเป็น conscious mind เวลาเราใส่สูทแปรงฟันเปิดตู้เย็นอะไรพวกนี้มันเป็น subconscious mind แล้วรู้ไหมครับว่า สิบห้า นาทีตอนที่เราตื่นกับ สิบห้า นาทีสุดท้ายก่อนที่เราจะนอนเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดของวันของคืนของเราตอนหนึ่งวัน เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ร่างกายของเราเนี่ยจำ memorize หรือโปรแกรมเข้าไปใน subconscious mind เมื่อก่อนเนี่ยก่อนนอนก็เข้านอนด้วยความเครียดตลอดเวลา ปัญหาเข้ามาตลอดเวลา เข้ามาด้วยความเครียดสะสม ความทุกข์ใช่ไหมครับ กังวล นอนหลับแบบนี้ทุกคืน ตื่นมาปุ๊บก็จับ Slack ก่อนเลย มือถือวุ่นวายตั้งแต่ตื่นเลย
เช็คกลุ่มงานก่อนเลย Slack
เช็คงานเช็คอะไรก่อนเลยใช่ไหมครับ ซึ่งพวกนี้มันถูกโปรแกรมเข้าไปเป็น subconscious mind รู้ไหมครับว่าผู้บริหารที่แตกต่างกันก็คือเวลามันเกิดเหตุการณ์อะไรมันมาฮิตเราเนี่ยเป็นเป็นช็อคที่มันฮิตกันเนี่ย reaction จะแตกต่างกันของแต่ละคน และ reaction ของแต่ละคนที่แตกต่างเนี่ยมันคือ subconscious mind ที่ถูกโปรแกรม แล้วเราโปรแกรมความเครียดเข้าไปทุกวันเนี่ยทุกวันที่เรานอน ทุกวันที่ก่อนนอน สิบห้า นาที ตอนตื่นก็ตื่นมากับความวุ่นวายทุกวันเนี่ยเวลาเราไม่ได้มีสติอะครับ แล้วเวลาเหตุการณ์มันมาฮิตเราเนี่ย reaction มันจะอัตโนมัติเลย เป็น subconscious ที่ react ไป ใช่ไหมครับ ก็จะไปเป็นการมีเป็น toxic อะไรออกไป การตัดสินใจผิดพลาด ใจร้อน ตัดสินใจด้วยไม่ได้มีสติที่ดี พวกนี้มันคือการเสียหายของบริษัททั้งหมดเลย เพราะว่าจริง ๆ ตอนที่บริษัทเราใหญ่แล้วเนี่ย เราต้องตัดสินใจให้น้อยลง เพราะการตัดสินใจยิ่งเยอะเนี่ยยิ่งผิดพลาด เพราะว่ามันเกิดความเหนื่อยล้าของการตัดสินใจ ผมพยายามที่จะใส่สูทชุดเดิมๆ เพราะว่าเนี่ยมาร์คซักเกอร์เบิร์กสตีฟจ็อบส์เขารู้ว่าเขาต้องตัดสินใจสำคัญสำคัญ อย่าไปเปลืองไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์ของ conscious mind
เลือกเสื้อผ้า
ใช่ไหมครับ ผมก็เลือกเสื้อผ้าที่มันมั่นใจที่สุด ไปที่ไหนเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเองที่สุด เรามั่นใจที่สุด ก็เลยเลือกสูทที่ใส่ทุกวันไม่ต้องมานั่งเลือกสี match ชุด เลือกแบรนด์อะไรต่างๆ ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะประหยัด capacity brain capacity ของการตัดสินใจเนี่ยให้มากที่สุด แต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ไม่พอนะครับที่เราจะต้องโฟกัสเนี่ยอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องโปรแกรมมันให้ไม่ว่าเกิด reaction อะไรที่มันฮิตเข้ามาเนี่ย reaction ของเราเนี่ยมันถูกโปรแกรมมาแบบเป็น manner ที่ออกมาโอเค เพราะฉะนั้น สิบห้า นาทีก่อนนอนเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะยิ้มหน้ากระจกแล้วใช่ไหมครับ ข้อดีของของร่างกายของเราคือถ้าเรายิ้มโดยที่เราเครียดเนี่ยยิ้มไปเลยหนึ่ง หนึ่งนาที หน้ากระจกเนี่ยมันหลอกสมองของเราได้ว่าเรา happy จริงๆใช่ไหมมันเปลี่ยน mood ได้ เท่านั้นไม่พอนะครับ สิบห้า นาทีสุดท้ายก่อนนอนเนี่ยเราต้องเขียนเลยครับว่าเรา grateful เรามี gratitude list นะครับว่าเราพอใจอะไรบ้างกับชีวิตของเรา เรา happy เรา content กับชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหน เขียน down ตลอดใช่ไหมครับว่าสมมตินะครับ พ่อแม่ทุกคนยังสุขภาพแข็งแรง มีความสุขทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องที่เรารู้สึกว่ามองจริงๆชีวิตเราโชคดีมาก เราเราเราต้องอย่าเข้านอนด้วยการดูถูกตัวเอง อย่าเข้านอนด้วยความเศร้าหมอง อย่าเข้านอนด้วยความเครียด เราต้องเข้านอนด้วยอกที่ภูมิใจที่เต็มเอี่ยมไปด้วยความสุข เต็มเปี่ยมไปด้วย
เชิงบวกก่อนนอน
positivity นะครับ negativity ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นสิบห้านาทีก่อนนอนสำคัญมาก หรือแม้แต่กระทั่ง สิบห้า นาทีตอนตื่นนะครับ ก็อย่าเพิ่งจับมือถือ อย่าเพิ่งเช็ค Slack ซึ่งอันนี้เป็นเป็นการศึกษาของผู้บริหารที่เป็น top performer จริง ๆ หลากหลายบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นแจ็คดอร์ซี่เนี่ยตื่นมาตีสี่ทุกวันเพื่อที่จะนั่งสมาธิก่อนนะใช่ไหมครับ mindfulness แล้วก็ที่สำคัญคืออาบน้ำเย็นด้วย ทุกคนผู้บริหารที่ผมไปคุย คือผมเคยเป็นสตาร์ทอัพมาก่อนที่ถึงขั้นหนึ่งเนี่ยที่มีพฤติกรรมเหมือนกับผู้บริหารทุกคน ปกติ common executive แต่พอจะขึ้นจาก average performer เป็นเป็น top performer ได้เนี่ย ผมไปศึกษา top performer ทุกคนมีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน คือตื่นตื่นเร็ว แล้วก็ทำสมาธิหมดทุกคน แล้วก็อาบน้ำเย็นหมดทุกคน คือ
ทำไมคะตรงนี้ อันนี้อยากรู้เหมือนกัน
อย่างแจ็คดอร์ซี่เนี่ยเขาอาบน้ำแข็งเลยด้วยซ้ำครับ Wim Hof Technique เนี่ยอันนี้อาจจะศึกษากันได้ Wim Hof นะ breathing technique ซึ่งบางคนก็ที่ผมคุยก็อาจจะไม่ถึงขนาดที่แบบอาบน้ำแข็ง ice bath ไม่ถึงขนาด ice bath คืออาบน้ำอุ่นก่อน แต่สุดท้ายยังไงก็ต้องจบด้วยน้ำเย็นหนึ่งนาทีอะไรก่อนออกเนี่ยครับใช่ไหมครับ แล้วเขาบอกว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมครับ ถ้าคุณฝึกพวกนี้ แล้วก็แจ็คดอร์ซี่อาบน้ำเสร็จไม่พอนะครับ ฟังเพลง meditate แล้วก็เดินไปที่ทำงานครึ่งชั่วโมง เดินไปที่ทำงานทุกวัน อันนี้คือเขาอาจจะทำได้ที่ต่างประเทศใช่ไหมครับ แต่ทุกคนจะมีroutine ที่เป็น สิบห้า นาทีที่สำคัญมากตอนที่เขาตื่นเจฟเบโซสเขาก็ สิบห้า นาทีแรกใช่ไหมครับหรือก่อนออกตอนเช้าเขาก็ต้องต้องกินข้าวเช้ากับครอบครัวตลอดเวลาก่อนใช่ไหมครับข้าวเช้าของเขาสำคัญมากเลยครับ ทุกคนจะมีเทคนิคของตัวเองนะครับ แต่ที่สำคัญที่ผมพยายามจะบอกใน message นี้ก็คือ พอจากยุคที่ก่อตั้งสู่ยุคที่เป็น average executive หรือ performer เนี่ย มันก็เน้นจำนวนแหละ เน้นเวลา เน้นทำงาน เจ็ด วันต่อสัปดาห์นะครับ เน้น quantity เป็นหลัก แต่การที่เราจะ differentiate differentiate ตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งเป็น top performer ให้ได้เนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่ในสนามแล้ว มันวัดกันข้างนอกสนาม ซึ่งข้างนอกสนามอันนี้มันคือการเตรียมพร้อมนะครับของผู้บริหารทุกท่าน ที่จะต้องมีไลฟ์สไตล์ที่ healthy ตั้งแต่วันแรก กินอะไรที่มันเหมาะกับร่างกายของเราใช่ไหมเพราะร่างกายของเราเนี่ย ดี เอ็น เอ ก็ไม่เหมือนกัน พักผ่อนยังไงให้วันรุ่งขึ้นเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ โปรแกรม subconscious mind ของเรายังไง นะครับ master เรื่องการทำสมาธิ อาบน้ำเย็นนะครับ exercise นะครับ สิบห้านาทีแรก สิบห้านาทีหลังก่อนนอน ลองมีศาสตร์ที่เรียกว่าถ้าวันทุกวันมันแย่ที่สุดแย่จนทุกอย่างไม่มีอะไรเข้าทางของเราเลยเนี่ย ต้องคิดบวกต้องเห็นเห็นสิ่งดีในวันนั้นให้ได้ พวกนี้มันเป็นเทคนิคที่จาก average ซี อี โอ เนี่ยจะเป็น above ซี อี โอ เนี่ยมันมันนี่คือข้อต่างคือคือนอกสนามเราก็ต้องมีทีมที่ยิ่งใหญ่กว่าเรา ที่จะช่วยให้เราให้ยิ่งใหญ่ได้ อะไรที่ซื้อเวลาได้ผมซื้อกลับมาหมดเลยนะเพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยมีเวลาในการมาพัฒนาตัวเองก็ยังดี ใช่ไหมครับในการได้อ่านบทความอ่าน article อะไรซื้อเวลากลับมาเล็กน้อยก็ถือว่าคุ้มมากๆกับเวลาของผู้บริหารที่เสียไป เพราะลองคิดดูสิครับว่าในยุคแรกๆเนี่ยเวลาของเราอาจจะยังไม่แพง แต่พอธุรกิจของเราเนี่ยตอนจุด peak ของ Bitkub คือรายได้ หกพันหกร้อย ล้าน กำไร สามพันสามร้อย ล้าน สามพันสามร้อย ล้านหาร สิบสอง เดือน หาร ห้าสิบสอง สัปดาห์ หาร สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยใช่ไหมครับ หาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลดลงไปถึงระดับชั่วโมงเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งเราแพงมากนะครับ ที่ของเวลาของผู้บริหารที่ที่เสียไป เพราะฉะนั้นมันเป็นการคุ้มมาก ๆ ในการ leverage ในสิ่งที่เป็น system keyword อีกอันหนึ่งก็คือนอกจากสิ่งที่เทียบกันแข่งกันนอกสนามที่ต้องเตรียมเนี่ย สิ่งที่อยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งสำคัญกว่าแล้ว จาก average เป็น top เนี่ย จาก average performer เป็น top ซี อี โอ ได้เนี่ย สิ่งที่อยู่อยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งสำคัญ สิ่งที่อยู่นอกนอกสนามสำคัญ อีกอันหนึ่งที่คือสร้างระบบสร้าง system สร้าง system ที่มัน stable แล้วก็อย่าเปลี่ยน system บ่อยๆ ที่คอย automate ในเรื่องที่มันต้องทำบ่อยๆ ซ้ำๆเสียเวลา เราจะได้ฟรีตัวเองขึ้นมา เพื่อที่จะตัดสินใจสิ่งที่มันสำคัญ คิดถึงอนาคตมากยิ่งขึ้น ผมก็จะมีทีมเลขา เจ็ด คนที่คอย automate system ไม่ว่าจะเป็นการนัดประชุมข้างในองค์กรทั้งหมด ห้า บริษัทตอนนี้ ที่จะต้องนัดคุยกับผมใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ข้างนอกทั้งหมด นะครับไปพูดข้างนอกสัมภาษณ์สื่ออะไรต่างๆ ทั้งหมด เป็นทูตด้วยพอบริษัทเราใหญ่แล้วเนี่ยเราต้องเป็นทูตองค์กรด้วย เอาดอกไม้ไปให้ครบรอบวันวันสำคัญสำคัญของ partner ของของทางสื่อของทางรัฐบาลใช่ไหมครับ มันก็ต้องเป็นเราที่จะต้องทำเราก็ต้องมี system ที่มีร้านดอกไม้ส่วนตัวที่มีนามบัตรของเราอยู่ที่ร้านเขาเลยใช่ไหมครับ set up ขึ้นมานะครับ
ค่ะทั้ง เจ็ด คนนี้ก็จะคอยจัดแจงให้ตามละ section แต่ละคนที่ได้รับผิดชอบเนาะ
ใช่ครับ ก็จะมีด้านของตัวเองที่คอยรับผิดชอบเป็นระเบียบเป็น system ขึ้นมา
อย่างกว่าจะมาเป็นคุณท็อป Bitkub ในทุกวันนี้กว่าจะมีคนรู้จักเยอะมาก เชื่อว่าเราต้องมีอุปสรรคแน่นอน เราอยากรู้ว่าอุปสรรคไหนที่คุณท็อปมองว่ามันทำให้เราหมดไฟ ในการที่จะก้าวขึ้นหรือว่าก้าวมาทำงานอย่างเงี้ยค่ะคุณท็อป
มีอุปสรรคเยอะมากครับ ทุกปีนี่คือไม่เคยปีปีไหนได้ได้ชิลเลย หนักหนาสาหัสหมดทุกปีในรูปแบบของตัวเอง crisis มันเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆ ช่วงแรก ๆ ก็อยู่ในช่วง survival mode ก็ต้องทำทุกอย่างให้บริษัทมันรอด ช่วงที่ blitz scale หรือหรือโตอย่างมหาศาล มันก็มีอุปสรรคอีกแบบหนึ่งของมัน ที่จะต้อง scale บริษัทให้ทัน ช่วงที่จะทำให้บริษัทมันยั่งยืน ให้มัน corporatize ให้มันมี corporate governance ที่ดี มี succession planning อะไร มันก็จะมีปัญหาของมันอีกแบบหนึ่ง มันไม่มีปีไหนที่ง่ายเลย แล้วถ้ามองถึงตัวเองคือคำว่าหมดไฟก็มีตลอดเวลานะครับ ท้อแต่เราไม่ยอมแพ้ มันมันเป็นชีวิตของผู้ประกอบการนะครับ founder ทุกคนที่โอ้วันหนึ่งโอ้ฉัน win winning ทำอะไรก็ถูกไปหมด วันหนึ่งก็ทำอะไรก็ฉันมาทำอะไรอยู่ที่นี่ก็ไม่รู้ <laughs> ผิดพลาดไปหมดอะไรไม่เคยเข้าทางอะไรเลยใช่ไหมครับ ก็ทุกข์มากแบกหินอยู่คนเดียว มันขึ้นลงเป็นเหมือน roller roller coaster บริษัทเรายิ่งใหญ่ปัญหาก็ยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ ที่ยากที่สุดคือเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนตัวเองให้ทัน เพราะว่าแต่ละ stage ของการ ก่อตั้งธุรกิจมันไม่เหมือนเดิมเลย มันจะใช้วิธีคิดเดิมๆไม่ได้ มันจะใช้นิสัยเดิมๆไม่ได้ มันจะใช้นี่ครับบางอย่างเมื่อก่อนผมไม่เคยคิดเลยว่าผมต้องมามีเลขาเจ็ดคน ถึงขั้นที่วันอาทิตย์ต้องมา clean up ทุกอย่าง ไล่ตั้งแต่หัวจดเท้ายันสติ ยันสมอง ยันร่างกาย มันไม่เคยคิดว่าเราต้องทำอะไรหลายอย่างที่เราไม่ไม่ไม่คิดว่าเราต้องทำแล้วอยากทำมันไม่มีคำว่าอยากทำแต่มันมีคำว่าต้องทำเพื่อเพื่อเปลี่ยนตัวเองให้ทัน เพื่อความอยู่รอดเพื่อให้บริษัทไปข้างหน้าให้ได้ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ทำเพื่อตามใจตัวเองครับ key คือมันต้องเปลี่ยนตัวเองให้ทัน ไม่ว่าตัวเองอยากจะเปลี่ยนหรือไม่อยากจะเปลี่ยนก็ตาม เปลี่ยนได้หรือไม่ได้มันก็ต้องฝืนในการปรับตัวให้ทัน เพราะว่าการที่เราจะเป็น ซี อี โอ ของบริษัทที่มีพนักงาน ห้าสิบ คนเนี่ยวิธีคิด วิธีทำงาน การกระทำวิธีพูด วิธีการสื่อสาร วิธีตัดสินใจมันต่างกับบริษัทที่มีพนักงาน ห้าร้อย คนกับ ห้าพัน คน มันแต่ละ stage มันแตกต่างกันหมด แล้วที่ยากของ Bitkub คือมันโต หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ทุกปีแปลว่าทุกปีเนี่ย Bitkub ได้เข้าสู่ chapter ใหม่ตลอดเวลา มันกลายเป็นบริษัทใหม่ตลอดเวลา แต่เรายังเป็น ซี อี โอ คนเดิมอยู่ เราจะทำยังไงให้เราเปลี่ยนหมวกให้ทัน เฮ้ย ต้องเข้าใจนะว่าเราเล่นบทใหม่ละ เรามี chapter ใหม่ละ เมื่อก่อนเราก็ไม่เคยเป็นทูตทูตองค์กร จนพอเราใหญ่แล้ว บริษัทเราเริ่มใหญ่แล้ว เราก็ต้องเรียนรู้จากการเป็นทูตองค์กรคืออะไร ก็ไม่เคยคิดว่าเราต้องมี corporate affairs ที่คอย manage แต่ละ stakeholder ที่มีมากขึ้นเยอะมาก เมื่อก่อนยุคแรกก็จะมีแค่ลูกค้าต้อง happy นะ พนักงานต้อง happy นะ ผู้ถือหุ้นต้อง happy นะ แต่พอบริษัทใหญ่แล้วสื่อก็ต้อง happy นะครับ รัฐบาลก็ต้อง happy นะครับ ผู้กำกับก็ต้อง happy business partner ก็ต้อง happy ใช่ไหมครับ local international ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ local partner international ก็ต้อง happy นะครับ association ต่างๆ ซี เอส อาร์ social support เรื่องของกลุ่ม elite กลุ่มมันมีหลาย stakeholder group มากที่เราจะต้องเป็นทูตคอย balance demand ของแต่ละ stakeholder เราก็ต้อง evolve ตัวเองให้ทันในแต่ละยุคสมัย ผมว่าความยากหรือความเจ็บปวดจริงๆ คือเปลี่ยนตัวเองให้ทัน เปลี่ยนทั้งความเชื่อตัวเองเก่าๆ ที่มันเคยสำเร็จมาก่อน เปลี่ยนทั้งความคิด เปลี่ยนสไตล์การทำงาน เปลี่ยนสไตล์การสื่อสาร เปลี่ยนสไตล์การตัดสินใจ เปลี่ยนทุกอย่างทุกปีให้ทัน